มดงานกับมดทหาร ณ รังมดรังหนึ่งมีมดงานและมดทหารรวมทั้งมดนางพญาอาศัยอยู่ร่วมกัน มดงานและมดทหารจะรวมกลุ่มกันเดินทาง ออกจากรังทุกวัน เพื่อไปหาอาหาร มดงานจะหาอาหารและมดทหารก็ช่วยมดงานบ้างในบางครั้งที่เจออาหารชิ้นใหญ่มดทหารจะช่วยฉีกเป็นชิ้นที่เล็กลงไม่มดงาน จากนั้นมดงานจะขนอาหารกลับรังโดยที่มีมดทหารคุ้มกันอยู่ ถ้ามีศัตรูเข้ามาจู่โจมเพื่อทำร้ายหรือแย่งอาหารมดทหารจะปกป้องมดงานและจะจัดการกับศัตรูเหล่านั้น เมื่อมาถึงรังมดงานจะนำอาหารที่ได้มาไปไว้ยังที่สะสมอาหาร และมดงานยังมีหน้าที่ดูแลรังและนางพญารวมทั้งการนำอาหารมาให้มดทหารอีกด้วย แต่แล้วอยู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักโดยที่ไม่ใช่เวลาที่ควรจะตก แถมยังตกเป็นเวลายาวนานอีกด้วย เมื่อฝนตกทำให้มดออกไปหาอาหารไม่ได้ อาหารที่เก็บไว้เริ่มลดน้อยลงทำให้พวกมดรู้สึกกังวลใจ จากความกังวลใจเริ่มเปลี่ยนเป็นความขุ่นเคืองใจและโทษกันเอง มดทหารเริ่มโทษมดงานที่เก็บสะสมอาหารน้อยเกินไป
พวกเจ้าขี้เกียจจริงสะสมอาหารน้อยแบบนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้อาหารกำลังจะหมด
มดงานได้ฟังก็รู้สึกไม่พอใจ จึงกล่าวขึ้นบ้างว่า
ใครจะไปรู้สภาพอาการได้ละเราก็เก็บสะสมอาหารแบบนี้มาทุกปีแล้ว คนขี้เกียจไม่ใช่พวกเจ้าเหรอคอยแต่รออาหารจากพวกเรา
มดทหารได้ยินดังนั้นก็โกรธและบอกว่าพวกมดทหารจะออกไปอาศัยที่อื่นเพราะพวกมดงานไม่สำนึกว่าพวกมดทหารคอยปกป้องรังและมดงานมาตลอด แล้วมดทหารก็ออกมาอาศัยอยู่ในป่า แล้วมดงานก็อาศัยอยู่ในรัง เมื่ออยู่ในป่ามดทหารก็คุยกันว่าจะดีเหรอที่เรามาอยู่แบบนี้รังของเราจะตกอยู่ในอันตรายไหมแล้วอาหารล่ะเราต้องหากินเองเหรอ หัวหน้ามดทหารจึงตอบว่า
พวกมดงานไม่เห็นคุณค่าของพวกเราเราจะเป็นห่วงพวกมดงานทำไมส่วนอาหารเรามีกำลังมากกว่ามดงานเราต้องหากินเองได้สิ
ส่วนพวกมดงานก็ปรึกษากันว่าพวกมดทหารไม่อยู่เราจะไม่เป็นอันตรายเหรอไม่มีใครคอยปกป้องเราและรังของเรา แต่หัวหน้ามดงานก็เอ่ยขึ้นว่า
ดีเสียอีกไม่ใช่เหรอเราไม่ต้องคอยรับใช้พวกมดทหาร และไม่ต้องแบ่งอาหารให้พวกมดทหารด้วยอาหารจะได้เหลือเยอะๆ
ไม่นานหลังจากนั้นก็มีมดต่างถิ่นมาแถวบริเวณรังมดนั้น เมื่อสังเกตว่ารังมดรังนี้ไม่มีมดทหารพวกมดต่างถิ่นจึงเข้าไปยึดรังมดนี้ มดต่างถิ่นเข้าไปยึดรังและให้มดงานคอยรับใช้บางครั้งถ้าไม่พอใจก็ทำร้ายมดงานด้วย ด้านมดทหารเมื่อต้องหาอาหารกินเองก็รู้สึกถึงความลำบาก จึงปรึกษากันว่าจะกลับไปที่รังและขอโทษมดงาน มดงานก็เริ่มคิดถึงมดทหารและคิดว่าถ้ามีมดทหารอยู่คงไม่ต้องเจอเรื่องร้ายแบบนี้ และขณะที่มดต่างถิ่นกำลังทำร้ายมดงานตัวหนึ่งอยู่นั้น มดทหารที่กลับเข้ามาก็มาช่วยเหลือและกำจัดมดต่างถิ่นจนสิ้นซาก มดทหารขอโทษมดงานที่ทิ้งรังไปและขอโทษที่เคยต่อว่ามดงาน
การดูแลรังและดูแลพวกมดทหารเอาอาหารให้กินทุกมื้อเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยขอโทษที่เคยบอกว่าขี้เกียจ
มดทหารกล่าว
ไม่หรอกเราก็ไม่ดีเหมือนกันที่คิดว่าพวกมดทหารเอาแต่รอกินอาหารไม่มีประโยชน์ทั้งที่งานของมดทหารเป็นงานที่หนักและอันตราย
มดงานกล่าว มดทั้งสองจึงคืนดีกันและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุขอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกหน้าที่หรือตำแหน่งล้วนมีความสำคัญด้วยกันทั้งนั้น ขอบคุณที่รับชมถ้าคุณชอบวิดีโอของเราโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ